อเอยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงรีรัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอเชอคู่กาย ยอหญิงโสภา ตอชฎาสวมผ้า ตอปฏักคนหาญ ทอทานเข้ามาหลอก ทอมึงโทหน้าเขา ทอผู้เฒ่าเดินโยง ดอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่า ตอเต่าหลังตุง ทอผึ้งแบก ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟ้าสะอาดจัง ภอสำเภารังแบก มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือหายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาว สอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า รอจุฬาภาพยนตร์ ออ่างเรืองนอง ฮอนกฮูกตาโต สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ไม่ออก